ศรัทธาปารมี แก้วกัลยาณีศรีนครเวียง
From historical myth to enduring faith along the mighty Thai-Laos Mekong River, this story begins with the three revered princesses, cherished statues of King Chayashetha, the respected father of Sri Satana Lanchang of Vientiane. As a devout follower of Buddhism, he inspired radiant faith known as the Triple Lights of Dharma. This legacy includes Prasuk, Prasem, and Prasai, three sacred Buddha statues believed to symbolize the princesses who follow in their father's footsteps, supporting and nurturing the Dharma. The princesses are said to have crafted these Buddha statues, fostering devotion and merit, creating a focal point of faith for both Buddhists and Nagas, the mythical beings of the underworld. This devotion has continued along the Thai-Laos Mekong River from the past to the present, telling the story of Prasuk, Prasem, and Prasai, depicted in the Laotian Lanna style of subduing Mara Buddha. It's told that the statues were transported by royal barge procession along the Ngum River to the Mekong River. During the journey and a sudden storm struck, causing Prasuk platform to break. In a miraculous event, the Nagas emerged to pay homage, holding to Buddhism with unwavering faith, just as the royal daughters had. As a result, Prasuk was pulled into the river, where he remains submerged to this day. This site is now called Won Suk, a place believed to be guarded by divine beings and devoted Nagas who protect the submerged status of Prasuk. Over time, Prasem was moved to be enshrined at Wat Prathumwanaram in Bangkok, while Prasai was placed at Wat Pochai in Nong Khai.
แม่โขงต้นกำเนิดแห่งดินแดนสามธรรม พระธรรม วัฒนธรรม และธรรมชาติ อันหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จากความผูกพันกลายเป็นวิถีชีวิต ความเชื่ออันเกี่ยวโยงกับสายน้ำก่อให้เกิดการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งเหนือธรรมชาติ จนกลายเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณ ก่อกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคและการนับถือศาสนาของผู้คนสองฝั่งโขงมาอย่างช้านาน หากจะกล่าวถึงเรื่องราวอันเป็นตำนาน สายน้ำแห่งนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งศรัทธา อันเป็นการประกาศพระศาสนามายังประเทศไทย จากภาพประวัติศาสตร์ สู่ความเชื่อจนกลายเป็นศรัทธา แห่งสายธาราวดี มหานทีสองฝั่งโขง ซึ่งกล่าวถึงธิดาสามพระองค์ ผู้เป็นดั่งแก้วจอมใจของพระเจ้าชัยเชษฐา พระบิดามิ่งล่าแห่งกรุงศรีสัตนาคณหุตล้านช้างร่มขาว ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก่อกำเนิดแสงสว่างแห่งศรัทธา แสงธรรมสามดวง กัลยาสามพระองค์ ผู้ทรงสร้างพระปฏิมา บังเกิดหน่อเนื้อบุญญาสืบศรัทธาเป็นพระกุศล พระสุข พระเสริม และพระใส พระพุทธรูปสามพี่น้องประจำราชธิดาสามพระองค์ ผู้ทรงทำนุบำรุงพระศาสนาของพระภาคเจ้าตถาคต จนกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธบริษัท และเหล่านาคานาคี อธิบดีใต้พิภพบาดาล พร้อมเหล่าพุทธศาสนิกชนสองฝั่งโขงจากอดีตจวบจนปัจจุบัน การแต่งกายในขบวนจึงเป็นการแต่งกายเสมือนเจ้านายสูงศักดิ์ในราชสำนักร่มขาว การแต่งกายบุรุษจะสวมเสื้อผ้าไหมสีพื้น หรือผ้าตาดทองยกดอก สวมเสื้อราชปะแตน นุ่งผ้าไหมหรือผ้าตาดทองแบบโจงกระเบน ส่วนอิสตรีสวมใส่เสื้อปัดที่ได้รับอิทธิพลมาจากมณฑลยูนนาน 12 ปันนา นุ่งสิ้นลายขั้นหรือลายล่อง อันเป็นการทอเลียนแบบการไหลของสายน้ำ สวมใส่เครื่องประดับตามอัตลักษณ์นิยมของสตรีสูงศักดิ์ในราชสำนักล้านช้าง กล่าวถึงตำนานพระสุขพระเสริมและพระใส พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้าง ได้อัญเชิญมาตามขบวนพยุหยาตราทางชลมารคณลำน้ำงึม จนมาถึงแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ ครานั้นพลันเกิดเหตุอัศจรรย์ พายุเข้าซัดกระหน่ำ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้แท่นของพระสุขแหกแพลงไป เหล่านาคาณเมืองบาดาล ผู้มีธรรมะเป็นสรณะ ต่างมาชุมนุมอารักษ์พระปฏิมา ทำนุบำรุงพระศาสนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ดังพระธิดาสามพระองค์ ผู้ทรงมีพระศาสนาเป็นแสงสว่างนำจิตใจ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติครั้งนี้ จึงทำให้พระสุขดิ่งลงเบื้องใต้มหานที และได้เรียกขานบริเวณนี้ว่าเวินสุข และเชื่อกันว่ามีเหล่าเทพยดาและเหล่านาค ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา คอยอภิบาลบูชาพระสุขใต้ลำน้ำใหญ่แห่งนี้ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเสนอเรื่องราวอันเป็นตำนาน เกี่ยวโยงกับความเชื่อเรื่องพญานาคกับสายน้ำ จากภาพประวัติศาสตร์ สู่ภาพการแสดงที่มีชีวิต ให้ประจักษ์แก่สายตาทุกท่านที่ได้รับชม และที่ทุกท่านได้เห็นต่อไปนี้คือขบวนขององค์พระปฏิมาทั้งสามพระองค์ คือพระสุข พระเสริม และพระใส ที่ธิดาสามพระองค์ผู้เป็นดั่งแก้วจอมใจของพระเจ้าชัยเชษฐา ซึ่งได้ประติมาสร้างขึ้น จึงบังเกิดหน่อเนื้อบุญญาสืบศรัทธาเป็นพระกุศล ณแม่โขงเอกนทีมีเรื่องเล่า เนิ่นนานเนาโบราณแต่กาลก่อน เป็นเรื่องราวธิดาจอมนคร มิ่งบวรแก่นล่าองค์ราชัน กล่าวถึงตอนยาตราพระศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์สำแดงแรงหุนหัน ด้วยพระบารมีที่โจทย์จันทร์ บัดนั้นพลันจมบาดาลนานร้อยปี เชิญสดับชมตำนานนางผู้สร้าง ได้เดินทางสู่สีฐานเป็นขวัญศรี ทรงเพลิดเพล้วบุญญางามอารามฤดี ถวยไทยนี้ยอกรงามแสงธรรมสามดวง แสงธรรมสามดวงจากคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีขอเสียงปรบมือด้วยครับ การแสดงชุดแสงธรรมสามดวง ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
จะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน พระพุทธเจ้าข้า